เขมราฐ ดินแดนแห่งความเกษมสุข เป็นเมืองสุนทรีแห่งจังหวัดอุบลราชธานี มีดินแดนติดแม่น้ำโขงที่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรม และทัศนียภาพที่งดงาม ดังคำขวัญอำเภอเขมราฐที่ว่า ต้นตำรับรำตังหวาย ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชน้ำใจงาม สุดเขตแดนสยาม มะขามหวานหลากหลาย กล้วยตากรสดี ประเพณีแห่เทียนพรรษา แข่งนาวาสองฝั่งโขง เมืองเขมราฐก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2357 โดยพระพุทธเลิศลาดนภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะจากบ้านโคกกงดงพเนียงขึ้นเป็นเมือง พระราชทานนามว่าเมืองเขมราฐธานีดำรงฐานะเทียบเท่าหัวเมืองชั้นเอกขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร และโปรดเกล้าแต่งตั้งพระเทพวงศาเป็นผู้ครองเมือง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนชื่อจากเขมราฐธานี เป็นเขมราฐ ซึ่งมีความหมายว่าดินแดนแห่งความเกษมสุข เทศบาลตำบลเขมราฐได้รับการจัดตั้งตามพระราชบัญญัติสุขาภิบาล เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 และยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 เทศบาลตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานี ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2050 ระยะทางประมาณ 102 กิโลเมตร มีพื้นที่ในการปกครอง 7.7 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 5 หมู่บ้าน สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นลักษณะที่ราบสูงสลับเนินเขา ทิศเหนือเป็นแม่น้ำโขง ลาดเอียงไปทางทิศตะวันออก จดแนวฝั่งแม่น้ำโขงตลอดแนว ระยะทาง 4.3 กิโลเมตร เทศบาลตำบลเขมราฐมีเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่เทศบาลนครอุบลราชธานี และชุมชนอื่นได้สะดวก ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปแล้ว สภาพอากาศมักจะไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัดจนเกินไป เนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งน้ำ มีป่าเบญจพรรณ ป่าโปร่ง ต้นไม้และน้ำ ช่วยปรับสภาพอากาศไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในรอบปีจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 28-29 องศาเซลเซียส สภาพทางสังคม ประชาชนส่วนใหญ่มีเชื้อชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ และมีประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้าน ซึ่งยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมา ซึ่งได้แก่ ประเพณีการทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีสงกรานต์ รวมทั้งเทศกาลแข่งเรือยาวประจำปี สภาพทางเศรษฐกิจของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐ มีฐานะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ซึ่งอาชีพหลักของคนในชุมชนคือ ทำนา ทำสวน ทำไร่ และรายได้เสริมจากการรับจ้าง ค้าขาย ประมง เนื่องจากที่อยู่อาศัยติดแม่น้ำโขง วิถีชีวิตของคนในชุมชนจึงสอดคล้องกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเงียบสงบและพอเพียง นอกจากนี้ในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐ มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลาง มีสถาบันการเงิน 4 แห่ง มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค โรงพยาบาลเขมราฐ และส่วนราชการต่างๆ พร้อมคอยบริการประชาชนในพื้นที่ วัดในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐมีจำนวน 5 แห่ง กระจายอยู่ในแต่ละหมู่บ้านนอกจากวัดแล้วยังมีสวนสาธารณะที่สำคัญอีกหนึ่งแห่ง คือสวนสาธารณะดอนเจ้าปู่ตา ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมือง และอนุสาวรีย์พระเทพวงศาเจ้าเมืองคนแรกของเมืองเขมราฐให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะ โรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐมี 4 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาล 1 แห่ง และโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเขมราฐ 1 แห่ง เมืองเขมราฐมีเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมตลอดปีไม่ขาดสาย คงเป็นบรรยากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี มนต์เสน่ห์ชวนมองของอาคารบ้านเรือนหลังไม้เก่าแก่ อายุร่วม100 ปีนอกจากทัศนียภาพที่สวยงามเหล่านี้แล้ว ยังเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังจุดท่องเที่ยวสำคัญของเทศบาลตำบลเขมราฐคือ ถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐธานี ถือเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่สำคัญให้แก่คนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีส่วนแรงงานที่มีรายได้จากกลุ่มโฮมสเตย์ รีสอร์ท โรงแรม ร้านอาหารต่างๆ อีกด้วย และอีกหนึ่งสีสันที่ทำให้สถานที่แห่งนี้มีชีวิตชีวาน่าสัมผัสยิ่งขึ้นคือ นางรำจิตอาสาของอำเภอเขมราฐ ที่แสดงศิลปะการร่ายรำและเสียงดนตรีของแดนอีสานนำเขมราฐไปสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกด้านดนตรี เทศบาลตำบลเขมราฐ บริหารด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า ระบบบริการสาธารณะพร้อม สิ่งแวดล้อมดี สืบสานวัฒนธรรมประเพณี และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ พัฒนาบนพื้นฐานด้วยศาสตร์พระราชา การบริหารงานของเทศบาลตำบลเขมราฐ ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย ควบคุม และรับผิดชอบการบริหารของเทศบาล ฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการตราเทศบัญญัติและข้อบังคับต่างๆของเทศบาล ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกสภาจำนวน 12 คน เทศบาลตำบลเขมราฐ บริหารงานภายใต้ส่วนราชการได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน ซึ่งดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมชุมชน จัดตั้งกลุ่มอาชีพ พัฒนาสินค้าให้ประชาชนมีรายได้ที่ดี เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาสาธารณูปโภค สาธารณูปการ ให้มีมาตรฐาน เพื่อความสะดวกสบาย และรองรับการขยายตัวของชุมชน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการพื้นที่สาธารณะให้เกิดประโยชน์สูงสุด เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน พัฒนาระบบการกำจัดขยะ บำบัดน้ำเสีย และส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ด้านสาธารณสุขและได้รับโอกาสด้านสวัสดิการสังคมอื่นๆ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาด้านสังคม การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรม ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อนุรักษ์ฟื้นฟู เผยแพร่วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการเมืองการบริหาร โดยส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ พร้อมให้บริการประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจตามหลักยุทธศาสตร์ที่วางไว้ทำให้เทศบาลตำบลเขมราฐได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมายนับเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่มีเป้าหมายร่วมกัน เทศบาลตำบลเขมราฐมีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมความสอดคล้องของนโยบายรัฐบาลกับยุทธศาสตร์การพัฒนาในทุกระดับสนองต่อความต้องการของประชาชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทำให้เขมราฐเป็นเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืนต่อไป